กินเลยแซ่บก็เบิ่งเด้อเอิ้งเด้อเต่าอืมแซ่บอีหลีปวดตายได้เออเออปวดตายน้องเต่ากินมา
อืม กินเลย กัดเลย
กินเลย กัดเลย
เอากัด แกงบ่เอาเอาเลยนะ <laughs>
ให้กินได้บ่
กัดเลยแซ่บมักหวานบ่แม่นมักเผ็ดหวานบ่
หวาน
หวานแล้วกินอีก กินอีกเลยหวาน
น่า
อืมหวานเนาะสบายด
สบายดี
สบายดีนะทุกค
สบายดีตอนค่ำ
น โดยสบายดีตอนค่ำของวันจันทร์
วันจันทร์
โดย
วันจันทร์
เดี๋ยวคลิปนี้ทุกคนสาวนกจะมา ให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศลูกๆกินข้าว
มันนกมื่นมื่นวันยัง
มื้ออื่นวันอังคาร
วันอังคาร
เนี่ยฟัง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์
วันศุกร์ เสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์พัก
เลย เลย เข้าฮอดวันศุกร์พัก พักวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เลย
พักสองมือ
เลย พักสองมื้อ
เข้ามา
ไป ไปหาพาข้าวนำกัน โอเคนะทุกคน เดี๋ยวสาวนกพาลูกๆหาพาข้าวกันเนาะ
น้องเต้าบ่ได้ฟังแม่นกน้องเต้าบ่ได้ ล้างมือ ตักตักติ๊กตัก ลุกแม่ลุก อ้าวอยากไปแล้วใช่อยากไปแล้วยังเลย เอ๊ยอยากไป เยอะอยากมันชวนเบียร์ ສະບາຍດີ ຍັງ
ລຸກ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  ກິນເຂົ້າກິນເຂົ້າ ອ
แม่นกชอบนั่งนี่
ืม โดย
โอ้ยใจกินนะนี่
ล้างมือแล้วบ่
โดย เต้ายังไม่ลอง
น้องเต้ายังไม่ได้ล้างเลย
เต้าเอาเขามา
เอาเขาทำกันลูก
ดังแล้วค่ะบ้าไปเถอะ เอาเข้าทีละอัน
เลย
เต้า
เบิ่งกินอัน
เต้าเต้ากินน้ำกัน
กินบ่เบิดดอกเบิ่งแม่นกเอียนเอาออกมา เนี่ยยงควันนี้ก็ได้ลูกอันนี้ก็เขาอุ่น
นี่คืออย่างวะ
อันนี้รับ เลย
กินเลย
แมวแมวแมว
อืม
มานี่อ่ะ
อันนี้ เผ็ด เผ็ด ของให้ข้างแดง ยอดเนี่ย รัก กินเลย กินเลยแซ่บก็เบิ่งเด้อเอิ้งเด้อเต่า อืม แซ่บอีหลีปวดตาย ใจ เออ เออเซ่ ปวดตาย มามา มือติด อะไรวะเลย อืม น่ากลัวจังเลย กินน้ำกัน กินน้ำกันบางหัวด้วย แม่นกจำหัว หัวหัว เขาคือแข็ง เรื่องสิพักแหละเรื่องกูมันกิน สิ่งกูเนี่ยว่ะ
ตั้งกินเด้อลูกเด้อ เนี่ยน้องน้องเต้ามาอยู่ทางนี้วะ เอฟ ซี จังเห็น อ่าไอยงเอาเขามาหาน้องได้ไอยงน่ะ
เฮ้ย
แมว
จำใจไม่ได้อืม
เบิ่งมาแม่นกเอาออกให้อัน อ่า
แห้ง
กินข้าวเด้อลูกเด้อ
อ่ะ ขอบคุณ ไอ้นกอันนี้ยังวะ
ชินลูก
ชินกูดู
ลูกคันลูกกินบ่ได้แล้วเอาให้แมวเลย อ่า บอกให้มันไปกวนพาเขาเฮา พอดีพ่อนำเพิ่นก็ กลับเข้าป่านะทุกคน ส่วนพ่อปู่แม่ย่าและอาวดีออดก็ ไปเวียกเนาะ
แม่นกเลย
พอดีเพิ่นเฮ็ดบุญหา
แม่นกก็อยู่บ้านแม่
อ่า พี่น้องพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
มื่นมื่นแม่นกจะไปใส่
บุญหากันเนาะ มื้ออื่นแม่นกอยู่บ้านแม่นกอยู่นี่แหละ ลูกกินข้าว
อยู่นี่
ด้วย ลูกกินข้าวและอ่าลูกไปโรงเรียนแล้วแล้วแล้วก็มากินข้าวนำ แม่นก
ลูก
ด้วย
แม่ข้าแม่ย่าเด้อแม่ข้าแม่นกเด้อ มื้อจะไปหาหาย
มากินข้าวนำแม่นกอยู่เฮือน
แม่นก
โดยแม่นกอยู่เฮือนเด้แม่นกอยู่เฮือนก็มาหาแม่นก
นก นก
เมื่อใดแม่นกไปเวียงแม่นกบ่อยู่ก่อนลูกจังไปหาย่า อ่ะลูกกินข้าวอยู่นี่หาแม่นกเด้อแม่นกอัน ไปบอกเอิ้นบอกเวียกเอิ้นบึดนึงแล้วแม่นกอีกกลับมาเด้อ แม่นกไปเที่ยวเบิ่งเอิ้นบึดเดียวเด้อ เออดอกไฟดอกได้มา ดอกไฟดอกไฟ
แม่นกคนนี้ยัง
โดยแกงลูก
ก็คือพักเลยแน่ น่า ไปบอกแม่นกมา ไปบอกแม่นก ด่าได้สองคน
รักมันนกกัน
แม่นก เนี่ย
มาแล้ว
กินข้าวดีๆเจ้า
อ่ะตั้งกินลูกตั้งกินตั้งกินคันคันบ่ได้บ่ตั้งกินเหรอบ่ตุยก็บ่ยังจักเทื่ออือ
จ้า ลูกจะกินอันนี้
เลยกินผักแด่กินจำสดน้ำหั่นแด่กินไข่แด่เด้อ
กินอันนี้ได้ ผักกินอันนี้ได้
อ่า ต้องกินเด้อ
กินอันนี้ได้กินไข่แดง กินจนแฮป ว้าว ว้าวแฮป
เขาจะกิน
อ้าวก็จะตก ไอ้ไ
เราจะกินหมดก่อน กินหมดก่อน จะกิน
อืมชอบเยอะกินเยอะก็เยอะกินเยอะกินเยอะ
กินกันเถอะ อืม
กิน นี่คือมะเขือเนาะ กินครับ กินมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับบอกครับบอก
ทำเรื่องพักหนัง
ไอ้เสียง เสียง
กินผักด้วย
กินไข่แดงไข่ดาว เอ๊ะพี่พอพี่พอ
อืม
เออเนาะมันต่อกันเนาะ โอ้ยครับครับ
อี
อืม ครับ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  อืม อืม เดี๋ยว
เอาอิ่มแล้ว
ตดมันไปตด
อืม
สบายดี
น้องเต้าอิ่มแล้วนี่ลูก
ทุกคน สวัสดีลูก
อ้าวสบายดี
สบายดี
<laughs> มานั่งอยู่ทางนี้แม่จังเห็น ลูกนั่งอยู่ทางนั้นก็บ่เห็น
เห็น เห็นทางนี้ เขายังอยู่
กินข้าว มากินข้าวนำกันเด้อ
กินเลย โดย
น้องเต้ากินอิ่มแล้วบ่
โดย
อิ่มอิ่มแพ้แล้วบ่
โดยอิ่มแล้ว
ด้วยกินนี่
นี่มาแมวมาแมว แม่นกมาแมว
มากินข้าวนำกันทุกคน หน่อยแม่แม่
เต้าเบิ่งอยากเต้า
ชม
แม่
หน่อย
ไป นี่ชม นี่เออแมวเนาะ จับกล้องอ่ะ จับสิจับสิ
ขอโทษครับเนาะลงกัน
น้องเต้าอิ่มแพ้แล้วเขานะ
โดย นายยงเป็นไง นายยงไปเอ็มเพื่อนเนาะ
แมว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 
สบายดีกินข้าวเด้อ
โดย กินข้าวนำแม่นกเด้อ
แกข้าวแม่นกเด้อ
แซ่บๆเด้อ
มา ปิดคลิปกัน
อ๋อปิดคลิปแล้ว <laughs>
ลูกบอกว่าให้เพื่อน
โดย
สบายดีแม่นก
โดย
สบายดีแม่นก
สบายดีแม่นกกินข้าว
เฮ้ย
สบายดีเนาะ
กินกับกับยัง
เอามานั่งมานั่งอยู่ทางนี้จังเห็นไว้ มานั่งนำกันดีหันนะไว้ อ่าอยู่คนละบอน เอฟ ซี กับบ่เห็น
ขับเขากินกับยังหวะ
กินเนาะกินอันนี้เนาะ
แม่นก
น้อยแม่นกกินลาบ
กินกับทีมฟอยนึง
แม่นกกินลาบ
แล้ว น้องเต้ากินกับ
อืม กินเลย กัดเลย
กินเลย กัดเลย
เอากัด แกงบ่เอา เอาเลย นะ <laughs>
ให้กินได้บ่
กัดเลย แซ่บ มักหวานบ่แม่นมักเผ็ด หวานบ่
หวาน
หวานแล้วกินอีก กินอีกเลยหวานน่ะ
นอน
อืมหวานเนาะ บ่เชื่ออายงลองกัดดู
เผ็ด
<laughs>
กินแม่ เผ็ด เผ็ดก็
มันเผ็ดนะลูก
ให้พี่ชม
กินก็กินนะ
อย่าลิ้นมันแซ่บแซ่บมือเลยนะ
นี่
มันแซ่บเลยนะ เอาไว้ไว้
นี่ชม
แม่นกยากม
เผ็ด
อืม
นี่พี่ชม แม่รักกินอะไรแล้ว จะเอากันดู
กินดีๆ
แซ่บปะ แซ่บแน่นะ เป็นหยัง หืม ฮักว่ามักว่าน ฮักว่าว่าน
เจ้าจนให้เจอ
<laughs>
ให้กับให้ก็ ให้เมื่อคืน
ให้เจ้า
ให้เมื่อคืน ให้เมื่อคืนกะ เขาก็อึดรับ บอกคำหูให้เมื่อคืนนะ
แม่รักรถใจก็
อืมหูดาวโดนระบบเก่ง หูดาวขึ้นโต๊ะระบบเก่ง คือไอ้ยงคือไอ้จอมที่เก่ง
อันขึ้นโต๊ะ
คำหู อืม
ขึ้นโต๊ะก็ดีคุณป้า
แม่นแม่น
เหลืองอยากรับแล้วก็
อยากหลับก็นอน
เออเข้ากันนะ เอาคันเด้อ จ้าบะเฮ
กินข้าวว่าอิ่มเผื่อ
นี่มันอิ่มแล้วเดี๋ยวลูก
น้ำ ว่าเด็กๆมันกุ้ม เฮ็ดหยัง
เอาไป เชฟ
อ่ะตั้งกินดีๆลูกเบิ้งแมวอันอีปอบพาเข้ามานะ
แม่น้องคัน
นี่เบิ่งน้องจอมสร้างหวีผมแล้วได้
อย่ามาเข้าเรา บอลเมียน
ยังไอ้ยงยังกินอยู่ลูกแมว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 
แม่เนี่ยดูดิเอ้า
อิ่มแล้ว
สวัสดีคลิปเนาะนี่นะคะ
อุ้ยน้องเต้าเมียนเอ้าทุกคนมาปิดคลิปเด้อ
สบายดีเนาะ
แมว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 
กินข้าวน้ำกันเนาะ
อ้าวมานั่งปิดคลิปงามๆเลย
สบายดี
แมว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 
สบายดีแม่นกลูกกินน้ำ
โดยกินน้ำเลยกินน้ำก้อนจะปิดคลิป
กินน้ำ มาเปิดคลิป
โดย
แม่นกยังมาเปิด
แมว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 น้องเต้าจับเอาแมวไหมลูก
อร่อย
โดยมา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 ให้แม่นกจับไว้ให้อยู่นะแม่นกเนาะเอาเอาเลยนั่งนั่งโม่ไอ้จอมงามๆเด้อเลยนั่งงามๆ
แม่นกยังไม่ได้เปิดน้ำอุ่นเรือ
แน่ลูก ลูกอย่าอัน โดยลูกอย่าตัดเด้อห่มนะเด้อจงไว้ให้งามๆมันได้มัดได้เปียแบบเอ้ยกี้เด้อจงยาวๆแบบแม่นกนี้เด้อ
โดยตรงคุณนี่ตัดผม
โดยน้องน้องเต้าคือกันบ่ให้ตัดเด้ออายงคือกันเด้อบัดผมพอตัดรอเฮาไปตัดอยู่ฮ้านให้พ่อนำพาไปตัดคือเก่าเด้ออ่ะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ลูกๆของพวกเราก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สบายดี
เดี๋ยวสาวนกก็จะขออนุญาต
สบายดี
ปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกและลูกๆขอกล่าวคำว่า
สบายสบายดีบายบาย
สบายด
บาย
ี